สวัสดีครับเพื่อนๆ สวทั้งหลาย วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านเลขที่ 99/176 ซอยสายไหม 22 ถนนสายไหม ซึ่งขณะนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเศษแล้วนะครับ ก็อากาศก็พอเย็นสบายดี แต่ในช่วงกลางวันนั้นอากาศที่นี่ร้อนมากครับ ก็ตอนเย็นๆก็ค่อยยังชั่วหน่อย เวลากลางคืนนอนก็ยังไงก็ตามมันก็ยังร้อนอยู่ดี เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนมาก การใช้ไฟในบ้านหมู่บ้านของเราเนี่ย ที่บ้านใช้ไฟเดือนละประมาณ 2,000 บาทเศษๆ แต่ว่าเดือนที่แล้วนี่ใช้ได้ประมาณ 2,200 เดือนก่อนนั้นเดือน กุมภาพันธ์นี่ใช้ 2,200 แต่ว่าเดือนมีนาที่ผ่านมานี่ 2,600 จะเห็นว่าไฟขึ้นไปเยอะมากทีเดียวถามทุกๆบ้านหลายบ้านก็ขึ้นทุกบ้าน ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะอากาศร้อนใช้แอร์มากหรือเปล่า ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างก็ ยังไงก็ทำคลิปส่งมาบ้างนะครับ ส่งแต่ดอกไม้ก็ชักเบื่อแล้วนะครับ ก็เราจะได้เห็นบรรยากาศ การมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าเพื่อนๆเรานี่มันเหลือน้อยเต็มที่แล้ว แล้วก็ชีวิตในวัย 80 นี่มันก็ ล่วงโรยสังขารล่วงโรยไปเยอะทีเดียว ปีนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้มาสังสรรค์กัน นอกจากว่า บรรยากาศ เกี่ยวกับการติดต่อของโควิด -19 มันได้ผ่านพ้นไปแล้วนั่นแหละ เราถึงจะมีโอกาส ได้ สนทนาพาทีกัน วันนี้มีเพื่อน ปีชารู้หลักก็โทรมาคุยกัน นะครับ ก็ถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องความสารทุกข์สุขดิบ เป็นอย่างไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นผมก็โทรไปคุยกับคุณสุประโชค ซึ่งทั้งสองท่านนี้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี ปีชาบอกว่าฝนตก แต่ว่าที่สุประโชคเป็นยังไงบ้างไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ถามถึงเรื่องฝนฟ้าตกเป็นยังไง ครับ ก็อาศัยที่ว่าเราอยู่ว่างๆ เช้าขึ้นมาก็ส่งไลน์เป็นดอกไม้บ้าง เป็นพระพุทธรูปบ้างอวยพรกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีและในช่วงนี้ เป็นช่วงที่เขากักไม่ให้ไปไหน ให้สูงอายุต้องอยู่กับบ้าน ครับมันก็รู้สึกเหงาๆเหมือนกัน ผมเองก็ คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้มันนั่งดูทีวี ทั้งวันมันก็ไม่ไหว ครับคิดถึงเพื่อนนะครับ วันนี้ก็คิดขึ้นได้เราส่งคลิปสั้นๆมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ดีกว่าโทรศัพท์ เพื่อนคนไหนอยากจะทำคลิปพูดคุยกันก็ เรียนเชิญนะครับเราจะได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้าง คลิปนานๆก็คุยกันแบบเนี้ยเปลี่ยนแทนที่จะส่งดอกไม้เราก็เปลี่ยนเป็นส่งคลิปกันดีไหมครับเพื่อน ครับ เช้าคุยกับสุภโชคก็คุยกันโอ้โหใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงมั้ง ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ครับก็ทำให้หายเหงาไปได้ ก็คิดถึงเพื่อนตอนที่สมัยเรายังเป็นนักเรียนด้วยกันหรือว่ายังอยู่ในวัยรุ่น ก็พูดคุยกันเป็นที่สนุกสนานนะครับ เดือนนี้หรือว่าปีนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้มาสังสรรค์กันแล้วเนื่องจากทางราชการกำหนด ว่าพวกเราเนี่ยต้องอยู่กับบ้านนะครับ ผมเองในช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับนอกจากจะอยู่กับบ้าน เช้าก็ตื่นมาก็สายหน่อย ธรรมดาเราก็ตื่นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ตื่น ขับรถไปส่งหลานที่โรงเรียน ตอนนี้หลานปิดเทอมรู้สึกว่าจะปิดยาวด้วยในปีนี้นะครับเพื่อจะ แก้ปัญหาเรื่องโรคโควิด เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างก็ลองส่งคลิปมาพูดคุยกันบ้างนะครับเพราะว่า ได้พูดคุยได้เห็นหน้าเห็นตากัน ซึ่งขณะนี้ผมก็นั่งอยู่ในรถนะครับ เพราะว่าอยู่ในรถก็เสียงรบกวนก็มีน้อยหน่อยถ้าว่าอยู่ในข้างนอกนี่ก็เสียงรบกวนมันก็จะเยอะการพูดจามันก็จะไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับ ครับเพื่อนคนไหนที่ต้องการที่จะ อยากให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ทำคลิปเล็กๆมาพูดคุยกันสัก5 นาที 10 นาทีนะครับลองดูเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้การคุยทางโทรศัพท์นั่นบางที อย่างวันนี้ผมพูดกับคุณสุประโชคกับคุณปรีชา ลุหลักเนี่ย สองคนก็ปาไปเกือบชั่วโมงก็เสียค่าโทรศัพท์เยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ค่อยชอบคุยทางไลน์หรอกเพราะว่าคุยทางไลน์มันไม่เสียตังค์แต่ว่าคุยทางโทรศัพท์มันชัดเจนดีนะครับ ก็ผมเองก็มีโปรโมชั่น การใช้โทรศัพท์นี่1 เดือน300 นาที ก็เหลือทุกเดือนนะครับพักนี้ไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์เท่าไหร่ ครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงจะหาโอกาสหาเวลาหรือสละเวลา ใครที่มีเวลาพูดคุยทางคลิปนี้ ก็ดีนะครับลองทำมาคุยกันดูบ้างสิ ครับผมก็จะใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับ เล็กๆน้อยๆเพื่อคุยกับเพื่อนๆ ที่ยังคิดถึงกันอยู่ครับวันนี้ก็อากาศเย็นแล้ว แล้วก็เวลา 5 โมงกว่าแล้วนะครับก็จะขอลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้แล้วก็โอกาสหน้าก็คงไม่นานนะครับผมจะทำคลิปส่งมาเรื่อยๆถ้าหากว่าเพื่อนชอบ คลิปนี้นะครับผมก็จะทำคลิปส่งมาพูดคุยอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็มีเรื่องมีราวอะไรต่างๆก็จะมาคุยมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็ขอสวัสดีตอนเย็นครับเพื่อนๆ